สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปอึดถึกทน บึกบึนและต้องรอบคอบทบทวนอยู่เสมอ ในห้วงระยะเวลาที่พฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนวินาศจนถึงเดือนตุลาคม ต้นต้นเดือนเอง สองตุลาคมเอง เพราะฉะนั้นวินาศเนี่ยมันแปลว่าเบื้องหลัง อยู่นิ่งๆ เงียบๆ หรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะคือมาตรฐานของพฤหัสที่เข้าไปในวันที่ สิบสาม ตุ สิบสาม พฤษภาคม ในเรือนวินาศเนี่ย ดาวห้า เลขไทย เลขห้าไทยเป็นสีชมพูเนี่ย มาตรฐานของเขาเป็นประ แล้วก็เป็นอุจาวิลาส แล้วก็เป็นพินทุบาทนะคะ เพราะฉะนั้น สองต่อหนึ่งเนี่ย คือเรื่องที่ต้องระวังตั้งรับแหละ หนึ่งเป็นอุจาวิลาส มีเรื่องดีแจมเข้ามาด้วย ด้วยความเป็นดาวพฤหัสจะช่วยเหลืออะไรเจ้าชะตาได้อยู่บ้างประกอบกับคุณงามความดีเดิมๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แอดจะบอกแบบนี้ว่าพฤหัสมีสองสถานะคือเป็นอริด้วยนะคะ และเป็นสุภะด้วย ในกรณีที่เป็นอริเนี่ยแหละ มาทางด้านอรินี่แหละ ถึงจะเป็นเรื่องที่มันโอเคมากนะคะ เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะพบเจอปัญหาเก่า โอเคยังไงกันนี่ อริเก่า สิ่งเก่าๆที่มันขัดเคืองใจนะคะ คืออยู่ดีๆเนี่ยทำงานไปดีๆ เงียบๆของตัวเองไป ถูกขุดขึ้นมาให้เสียชื่อเสียงนะคะ เรื่องเดิมๆที่เคยทำวนกลับมาให้ต้องแก้ไข หรือกลับมามีปัญหาอีก หรือเคยถูกลือเรื่องนั้นเรื่องนี้กลับมาลืออีกนะคะ เช่นกรณีเจ้าชะตาไปทำอะไรมาไว้สักอย่างหนึ่ง แล้ววันใดวันหนึ่งเจ้าชะตาไปออกโหนกระแส ไปเป็นพยานไปช่วยเหลือคนอื่นอะไรก็ช่าง หรือไปเป็นอ่าเหมือนมูลนิธิช่วยเหลือคนอื่นแล้วโดนขุดเอง โดนแฉเองนะคะ ในกรณีที่ทำคุณงามความดี ก็จัดการทำให้ชื่อเสียงตัวเองกลับมาได้ในห้วงนี้ แต่ในกรณีที่มีปัญหานะคะ เจ้าชะตาก็จำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างหนักหน่วง แต่ถามว่า ถามว่าสยบปัญหาได้ไหม สยบปัญหาได้ เพียงแต่ว่ามันไม่สนิท แต่ผ่านไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาริมันเป็นวินาศโดยปกติเนี่ย เวลาดาวดีไปอยู่ในภพเรือนที่เสีย โดยเฉพาะภพเรือน สิบสอง แอดมักจะบอกให้เจ้าชะตาสงบนิ่ง สงบสยบปัญหา อยู่แบบเงียบๆ ไม่คิดอ่านทำการใดเกินตัวนะคะ ไม่ละโมบ ไม่ก้าวกระโดด ไม่เกินกำลัง เพราะมันจะเกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การงาน การหาเงินรายได้ ที่มันไม่ถูกต้องไม่เปิดเผย ยึดหลักที่เซฟโซนที่สุดคือพอเพียงนะคะ และอย่าพึ่งพิงอิงใครมาก ในห้วงนี้นะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา นะ ห้าเดือนนี้ไม่พึ่งใคร ห้าเดือนนี้ตั้งสัตยาบันไว้เลยว่าจะพึ่งพิงอิงลำแข้งลำขาของตัวเอง เพราะไม่งั้นเจ้าชะตาจะผิดหวังจะเสียใจ เป็นห่วงที่ทำอะไรมันก็ไม่ได้ดีอะ ทำพูดอะไรไปก็ไม่ได้ดี แนะนำอะไรใครไปก็ไม่ได้ดี ถูกนินทาว่าร้าย ทำดีก็ปิดทองหลังพระ เพราะฉะนั้นดวงชะตาห่วงนี้เป็นยังไง ในสิ่งที่อาจจะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎ มันเป็นพินทุบาท แล้วมันเป็นลักษณะที่เจ้าชะตาเปลี่ยนไปด้วย นิสัยเปลี่ยนไป คือชอบทำงานคนเดียว นิ่งๆ รับงานที่มันทำคนเดียวได้ ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนอื่น ไม่วิสัชนาวิสาสะปะทะกับใครนะคะ มันเป็นห่วงที่จะต้องทำงานในด้าน หรือเหมาะในด้านค้นคว้าวิจัยสนับสนุนส่งเสริมปรับปรุงแก้ไข ตรวจสอบ พวกลุยเดี่ยวตรวจสอบหน่วยงานโน้นโน้นนี้ใช่นะคะ ทำงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นครูเป็นภาษา หรือเดินทางไปต่างประเทศกระทันหัน ดูงานศึกษางาน ทำงานกับบริษัทต่างชาติคนต่างชาติ พวกเนี้ยประสบความสำเร็จ มันไปได้ เพราะดวงมันมีลักษณะของความเป็นอิสระ เป็นเอกเทศ ไม่มีใครให้พึ่ง เอาเรียกว่าไร้ญาติขาดมิตรไร้เพื่อนสนิทในตอนนี้นะ และมีลักษณะของการไม่มีเจ้านายช่วยเหลือ ไม่เป็นลูกน้องของใคร อันนี้เป็นลักษณะนิสัยตัวเองไม่ชอบให้ใครมาสั่ง ที่สำคัญนะ ด้วยลักษณะที่แอดบอกว่า อริเข้าสู่วินาศแล้วอริเป็นประ มันหมายถึงว่า แม้ไม่มีใครกล้าเป็นศัตรูแบบเผชิญหน้ากับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ตาม แต่มันเป็นศัตรูลับได้เพราะมันเป็นปะ มันไม่ได้แบบหายไปเลย มันเป็นปุบปุบปะปะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา ด่าไปทีก็เงียบ พอลืมลืมไปเอามาใหม่ เพราะฉะนั้นต้องระวังความเสียหาย หน้าที่ของเราทำให้ครบ การงานของเราทำให้ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวเกิดเรื่องผิดพลาดหรือมีคนใส่ร้าย แต่ห่วงนี้ก็ต้องบอกว่างานเสริมงานเพิ่มงานที่ไปทำคนเดียวงานที่แยกมาทำกลับกลายเป็นงานที่ให้รายได้พิเศษของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยนะคะ อ่า แล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกของเก่าของโบราณของมือสอง อ่า ของที่มันล้ำค่าที่มันแบบเป็นได้รับมอบมาเป็นมรดกอะไรเงี้ย หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์อะนะคะ อ่ะ อย่างช่วงระยะเวลานี้ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของตึกถล่ม ทำงานเป็นหมอเป็นพยาบาล ทำงานเป็นที่เกี่ยวกับผู้ป่วย ทำงานที่เกี่ยวกับพวกผู้อพยพ ทำงานที่เกี่ยวกับนักโทษกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไร คือคุณเป็น ผู้คุม นะคะ ก็ต้องเรียกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย มันเหนื่อยแหละ มันต้องเหนื่อยอะ ตึกถล่มทุกคนก็บอกแหมแอดก็กำปั้นทุบดินก็ใช่อะ แต่ราศีคุณน่ะมันเยอะหน่อย ที่จะต้องไปเหนื่อยในเรื่องนี้ มันเหนื่อยตามความเป็นพินทุบาทนะคะ พินทุบาทก็คือวิบากกรรมนี่แหละ มันตามเรามา มันตามเราเจอในห่วงนี้ นะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ที่แอดบอกว่าจะเหนื่อยเนี่ย สำเร็จนะ สำเร็จได้ชื่อเสียง แต่มันถามว่าราบรื่นไหม มันก็สำเร็จอะ แต่มันเหนื่อย ถึงแม้มีปัญหา ถึงแม้มีอุปสรรคอะอย่างคุณบุ๋มอะ คนนั้นก็บอกว่าอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น แต่ว่าก็ไม่สามารถขัดขวางได้ เพราะเธอจะเป็นลักษณะของหญิงแกร่งแล้วก็ไปต่อ นะคะ ด้วยความเป็นประ ทำดีเด่นก็เป็นภัย เห็นไหม ทั้งๆที่ทำดีก็ไม่ควรจะมีใครอยากเห็นเธอเด่นเกินใช่ไหม แต่ก็มี มันก็เลยเป็นห่วงที่แอดจะบอกว่าลัคนาราศีกรกฎอยู่นิ่งๆ แต่เจ้าชะตาบางคนก็ทำงานที่แบบมันนิ่งไม่ได้อะ เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นคนช่วยเหลือหรือมีเครื่องไม้เครื่องมือทำงานบริษัทเนี่ยมันนิ่งไม่ได้มันต้องออกไป เมื่อออกไปเราก็ต้องรู้ว่ามันมีแรงกระแทก มันจะโดนคนมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้หรือแบบว่าผู้ใหญ่ฝ่ายวิศวกรอะไรออกมาพูดอะไรในระยะเวลานี้ โดยอาจจะไม่ได้ดูดวงตัวเองว่าพฤหัสเข้าสู่เรือนวินาศ ไปบอกอะไรใครเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ ด่าทอโดยไม่ฟังว่ามันมีเหตุมีผลมันมีวิชาความรู้ นะคะ เพราะมันมีความมีคนที่ไม่หวังดีอยู่เต็มไปหมด ลัคนาราศีกรกฎฟังแอดแล้วในห้าเดือนนี้อย่าท้อ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องท้อ เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวพอมันเข้าสองตุลา ชีวิตคุณจะพลิกผันในแบบว่า มันเป็นหนังคนละม้วนละครคนละเรื่องนะคะ ตอนนี้ส้มไม่หวานนะคะ ในช่วง ในช่วง สิบสาม พฤษภาถึง สอง ตุลา ต้องยกซีรีส์ขึ้นมาว่ายิ้มไว้ในวันส้มไม่หวาน เพราะหลัง สอง ตุลาส้มโคตรหวานเลย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในห้วงที่ส้มไม่หวานเนี่ย คุณจะต้องรอบคอบเพื่อไม่ให้มีอะไรเสียหาย อย่าทำอะไรที่ไม่ดี เพราะแอดบอกแล้วว่าต่อให้คุณไม่มีศัตรูต่อหน้าไม่มีศัตรูเผยๆ คุณมีศัตรูลับ ต่อให้คุณมีรายได้แต่เป็นรายได้แฝงในกิจการลับๆ ก็ต้องระวัง เพราะวินาศแปลว่าคุกตาราง ทำอะไรที่ผิดกฎหมายผิดกฎบริษัท ระวังจะเกิดความเดือดร้อนหรือเกิดเป็นคดีความ เพราะดาวพฤหัสของคุณอ่อนแอ เป็นอุจจาวิราชคือมีชื่อเสียง คุณอยากมีชื่อเสียง แบบ เป็นนักร้องนักแสดงดังๆอยู่ดีแล้วติดคุกไหมอ่ะ เออ หรือเป็นพิธีกรที่แบบว่าหาตัวจับยากอยู่ดีๆยังไม่ออกเลยอย่างเงี้ย เพราะพฤหัสเนี่ยเรือนวินาศก็คือคุกตารางหรือหนีไปต่างประเทศก็ได้ หรือเปลี่ยนแปลงย้ายที่นอนเพราะคุณคุณงามความดี อ่าที่ทำแบบ ไม่อะไรไม่ใช่คุณงามความดี คุณงามความไม่ดีทั้งหลายมันเปิดเผยขึ้นมามันก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแอดถึงบอกไง มันเป็นหนังคนละม้วนเลยหลังสองตุลาดาวพฤหัสกุมลักษณ์เป็นมหาอุดคุณเอ๋ย นะคะ แต่ในห้วงนี้สิเรากำลังทำนายห้วงนี้ นะ พฤหัสมาจากเรือนสุภะ เป็นประ ถึงแม้เจ้าชะตาบอกว่าคุณมีแบ็คมีผู้ใหญ่ คุณก็ต้องระวังว่าระยะเวลานี้ผู้ใหญ่คนนั้นมีปัญหาละ ผลักดันคุณได้ไม่เต็มที่ หรือเจ้าชะตา ให้ระวังการพลัดพรากกับผู้ใหญ่ที่เคยผลักดันอ่ะเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเขาก็ ย้ายไปรับหน้าที่อื่นหรือเขาก็เกษียณไป ไม่สามารถช่วยเหลือเจ้าชะตาได้ตลอดรอดฝั่ง แอดถึงบอกไงในห้วงวินาศอ่ะให้อยู่นิ่งๆไม่ทำสิ่งที่เสียหาย เป็นห้วงที่โน้มนำเศรษฐกิจพอเพียงหรือความพอเพียงต่างๆเข้ามาใช้ในชีวิตได้ดีมาก นะคะทำงานเบื้องหลัง ทำงานความเสียหายทำงานทุบทำลายทำงานเกี่ยวกับตึกถล่มระเบิดภูเขาเขาเผากระท่อม นะคะช่วยรื้อช่วยซ่อม นะหรือคุณเป็นทีมวิศวกรที่ไปตรวจสอบสำรวจตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องความเสียหายของบ้านเรือน มันก็เกี่ยวก็ทำงานของเราไปเงียบๆคุณหมอพยาบาลช่วงนี้ก็เหน็ดเหนื่อยมากคนที่เหนื่อยที่สุดก็หมอพยาบาลที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ยแหละค่ะ เพราะมันจะเกี่ยวพันมากนะคะ ทีนี้ก็ เจ้าชะตาเนี่ย จะทำอะไรก็ตามในที่แอดบอกอะเหนื่อยยากลำบากแต่เป็นงานการในหมวดที่แอดพูดไปเมื่อสักครู่ อย่างไรก็เป็นการดีกับดวงชะตา และถึงเหนื่อย ไม่อยากจะพูดเลยว่าเป็นการเหนื่อยที่ได้รับชื่อเสียงและความสำเร็จในภายภาคหน้า และจะต้องบอกว่ามันโดดเดี่ยวนะมันเป็นการสู้แบบโดดเดี่ยว เกณฑ์เนี้ยเกณฑ์ที่พฤหัสอยู่ในเรือนสิบสองเนี่ยเขาเรียกว่าให้ระวังทรัพย์วิบัติฆ่าคนพลัดกระจัดกระจายคนที่หวังพึ่งพิงพึ่งพาลูกน้องบริวารมักทำตัวไม่เป็นการดีต่อเจ้าชะตา งานดีเดินหน้าได้ปังๆเลยแต่หาลูกน้องคู่ใจไม่ได้ไปทำงานร่วมกับใครก็ขัดใจขัดผลประโยชน์กันอะไรกำลังเดินหน้าดีๆเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาแล้วต้องขัดแย้งนะคะมันก็ต้องเรียกว่ามันต้องแบบ มันเป็นห่วงรับวิบากอะเจ้าชะตาต้องประคับประคองจิตใจอะทำตัวให้สงบทำตัวให้เป็นโคตรผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่อะคือนิ่งสงบและรับทุกอย่างแบบ เอาจิตอะไปจับในธรรมะนะมันจะผ่อนคลายให้ใจกายมันเย็นลง นะคะมันไม่ได้แปลว่ายอมนะ แต่มันแปลว่านิ่งสงบเพื่อทบทวน ดาวมันอยู่ในเรือนวินาศมันทำอะไรไม่ได้ โชคดีแล้วมันอยู่แค่ห้าเดือน แล้วเดินหน้า และตอนถอยหลังก็จะไม่แรงแบบนี้นะคะ มันจึงเป็นห้วงห้าเดือนที่แอดบอกเลยว่าคุณทำอะไรก็ตาม อย่าเด่น เพราะถ้าเด่นคุณจะถูกแย่งชิงความดีความชอบ ถ้ามีผลงานดีผลงานนั้นคุณจะถูกลักเอาไปเป็นผลผลงานคนอื่น คุณเปิดเผยได้นะ แต่คุณจะถูกแย่งชิงความดีความชอบหรือถูกใส่ร้าย แล้วแบบมันบางทีมันโกงกันหน้าด้านๆไอ้พวกลิขสิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอะไรเป็นความลับก็เป็นความลับ กำลังคิดค้นกำลังจะทำสัญลักษณ์ทำโลโก้ทำแบบทำลิขสิทธิ์อะไรก็ตามเงียบเงียบแล้วทำทำไป เดี๋ยวหลังตุลาคุณได้ดังระเบิดระเบ้อนะคะ เพราะฉะนั้นวินาศเป็นภพอยู่หลังลัคนา วินาศจึงแปลว่าเบื้องหลัง หรือทำงานเงียบๆสนับสนุนผลักดันคนอื่น ประแปลว่าคนอื่น ผลักดันคนอื่น เข้าไปเป็นกลไกอะไรต่างๆ และทำงานแบบประคับประคองตัวเองไป มันเป็นห่วงที่แอดบอกเลยว่ากรกฎจะใช้ชีวิตแบบสบายๆลำบาก เพราะมันจะค่อนข้างกดดันนะคะ หรือในอีกความหมายหนึ่งของวินาศเนี่ยคุณต้องย้ายต่างประเทศ ไกลไปอยู่ที่ไกลๆ หรือได้งานที่มันลำบากหน่อย เอาไปอยู่ในแท่นขุดเจาะน้ำมัน ไปเป็นครูอยู่ท่าสองยาง ไปเป็นนู่นนี่ที่มันไกล เนี่ย พวกเนี้ยจะไม่ค่อยเสียหาย แต่ถ้าเจ้าชะตาทำอะไรในถิ่นกำเนิดค่อนข้างมีปัญหา ต้องพยายามทำให้ห้วงชีวิตนี้มันนิ่งนะคะ นิ่งๆ แต่ไม่ใช่ช่วงที่แบบแหมมีอุปสรรคแล้วท้อถอย เพราะแอดบอกแล้วว่า ห้า เดือนนี้ไม่ใช่จังหวะที่จะท้อถอย มันไม่นานแต่มันก็ไม่น้อยนะ ห้า เดือน ต้องประคับประคองไป แต่ ห้า เดือนสำหรับบางคนเนี่ย มันไม่มีเวลาที่จะเหนื่อยหรือจะเจ็บไข้ได้ป่วย มันต้องลุกขึ้นมาทำนะคะ มันต้องลุกขึ้นมาทำ พอผ่าน สอง ตุลาบอกเลยว่าซีรีส์คนละเรื่องเลยนะคะ ส้ม ส้มกลับมาหวาน หวานเป็นไร่เลยนะคะ ดวงชะตาของคุณพลิกแบบเกิดใหม่ รากฐานความสำเร็จหลังจากพฤหัสย้ายไปเรือน ไปเรือนตนุรักษ์เนี่ย แล้วบอกเลยนะว่าเดี๋ยวพฤหัสก็ย้ายกลับ แต่การให้จำ ให้จำรสชาติของพฤหัสหลัง สอง ตุลานะ ซึ่งเข้าไปอยู่ในเรือนมหาอุดเนี่ย เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันจะเป็นอย่างนี้เกือบตลอดทั้งปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้า เดือนเนี่ย สงบสันติอหิงสาไม่ตอบโต้ การที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย เจ้าชะตาถูกปกป้องอยู่แล้ว เพราะว่าอาริมาลงวินาศ ถูกปกป้องจากสิ่งที่มองไม่เห็น ถูกปกป้องจากคนเบื้องหลัง ถูกปกป้องจากสิ่งดีงาม นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูด นิ่ง ไม่ออกหน้าออกตา ไม่แสดงอารมณ์ โกรธก็ไม่แสดงอารมณ์ โกรธก็ไม่พูด ไม่แสดงความฉลาดใดๆ เงียบเงียบไว้ เรื่องใดไม่จริงคุณถูกใส่ร้ายนะ แอดบอกเลยว่ามันจะถูกแก้ไขโดยที่คุณไม่ต้องขยับตัวเลย อาริวินาศเนี่ย แม้ว่าเขาจะไม่จนมุมนะ แต่คุณจะรอดไปได้ ใครใส่ร้ายคุณมันเกิดมลทินน่ะ มันต้องไปแก้ไขตัวมันเอง คือไม่มีเวลาที่จะมาจัดการหรือมาวุ่นวายกับคุณ นิ่งเงียบเหอะ เดี๋ยวจะมีคนเถียงแทน เดี๋ยวจะมีคนช่วยแทน เดี๋ยวจะมีคนแก้แทนนะคะ เรื่องที่เสียเปรียบของคุณเนี่ย คนที่มาเอาเปรียบคุณจะถูกจับได้สมมุติว่ามีห้วงหนึ่งคุณเคยเสียเปรียบคุณเคยถูกหลอกคุณเนี่ย เขาจะถูกจับได้ในเคสคนอื่น เช่นสมมุติว่าคุณถูกขโมยของในที่ทำงาน แล้วจับมือใครดมไม่ได้ ปรากฏว่าไอ้ขโมยนั้นน่ะไปถูกตำรวจจับ ตำรวจตรวจไปตรวจมาไปเจอของของคุณ คุณก็ได้ของคุณคืน แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลย แค่ไปแจ้งความไว้หรืออะไรไว้ ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปตามล่า ไม่ต้องไปอะไร คุณได้คืนหรือคุณเคยถูกอิจฉาริษยาถูกนินทาว่าร้ายถูกทำลายชื่อเสียงแล้วคุณทำอะไรไม่ได้ในห้วงระยะเวลาหนึ่ง ก็อยู่ดีๆก็จะถูกเข้าใจถูกด้วยเหตุการณ์ของคนที่โดนแบบคุณ แล้วเขาก็วนกลับมาคิดถึงคุณ กลายเป็นว่าคุณถูกแก้ไขโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร เพราะถ้าทำอะไรวุ่นวายแน่นอน แต่อาริมาเป็นวินาศทุกเรื่องมันปรับสภาพเองนะคะ แต่ถ้าเรื่องเก่าของคุณ คุณเป็นคนผิดล่ะ คุณเป็นเคยคนเคยทำเรื่องร้ายๆ ทำเรื่องไม่ถูกต้อง ทำเรื่องเบียดเบียนคนอื่น ทำเรื่องแย่งชิงของคนอื่น ก็แอดบอกแล้วว่าเป็นเรือนพินทุบาท เป็นเรือนก้มหน้ารับวิบากกรรมนะคะ ทำอะไรไว้เราก็รับ มีเรื่องอะไรเข้ามาเราก็รับ แล้วก็แก้ไขไปด้วยจิตใจที่มั่นคงยอมรับว่าเออเราก็ทำผิดจริงๆนะ ทุกเรื่องอ่ะมันมีโทสานุโทษตามกำลังที่เราทำ เจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะมองนะคะว่าสำนึกไหม ปรับปรุงไหม เปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเคยทำในสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งทุจริตซุกซ่อน ก็ได้รับตามกำลังที่เคยทำนะคะ แม้ว่าช่วงนี้จะรอดไป แต่ก็รอดไปแบบปูปูปะปะ รอดไปแบบถลอกปอกเปิก อริวินาศไงนะคะ แต่มันมีสุภวินาศด้วยนะ คุณเห็นไหม กำลังอยู่ในแบบว่าเช่าคอนโดเดือนละกี่ล้านนะ อืม ซื้อนมลูกเดือนละกี่แสน กระปุกละกี่แสน สุภาวินาศนี่มันล่วงลงมาเลยนะคะ ถ้าทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น แอดถึงบอกว่าถ้าเคยทำอะไรที่ไม่ดีมันก็ถูกขุดแล้วมันก็ต้องถูกฉุดให้ต่ำลงไป เพราะว่าพฤหัสปกป้องไม่ได้ มันอยู่ในเรือนพินทุบาท ไม่ได้มีแรงปกป้องในเรื่องนั้นนะคะ อย่างเรื่องศัตรูปัญหาเนี่ย ถ้าคุณทำดีอ่ะ มันถึงมีพลังจากกรรมใหม่ นึกออกไหม พฤติกรรมจากกรรมใหม่ช่วยให้พลังของดาวเนี่ยส่งผลให้คุณเนี่ยรอดผ่านไปได้ บางคนที่ดาวพฤหัสวินาศอ่ะ องศาต้องตัวของคุณมากกว่า นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า ดาวพฤหัสเนี่ย ความเป็นวินาศเนี่ย มันรุนแรงนะคะ อย่างเช่น ความเป็นสุภะรุนแรงมากเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศอ่ะ ให้ระวังว่า หน้าที่การงาน ความรับผิดชอบหรือความรุ่งเรืองหรืออะไรต่างๆที่ทำในระยะเวลาเนี้ย ระวังมันจะผิดพลาดในเรื่องของการงาน ระวังว่าช่วงระยะเวลานี้มีความติด สุภาวินาศคือไม่อยากไปอยู่ในความรุ่งเรือง ฉันไม่อยากไปปาร์ตี้ ฉันไม่อยากไปเข้าสังคม ฉันไม่อยากไปเจอผู้ใหญ่ เนี่ยแหละค่ะ มันก็จะเกิดความเสียหาย เกิดการถูกโยกย้ายการงาน จะสมัครใจไม่สมัครใจ ไม่อยากย้าย นะคะ เอาจริงๆงั้นบอกแบบนี้ สำหรับลัคนาราศีกรกฎ ถ้าคุณมีโอกาสโยกย้าย ไม่ว่าที่ที่ไปนั้นจะเป็นยังไง แต่แอดก็มองว่ามันอุจจาวิราชอะ ตำแหน่งแห่งที่มันน่าจะดีกว่าเดิม เพียงแต่ว่ามันไกล มันไม่อยากไป มันอยู่ไกลบ้าน มันไกลครอบครัว มันไกลสามี มันไกลภรรยา ไปเถอะ จริง ไปด้วยความสุขสงบ ไปเลย เพราะการโยกย้ายในลักษณะที่ไปลำบากหน่อยเนี่ย มันจะลดทอนความเป็นพินทุบาทในเรือนสิบสอง ไปเลย มันเป็นการแก้ไขดวงชะตา ไม่งั้นนักโหราศาสตร์ใหญ่ๆเขาจะบอกอะว่าเวลาดาวแบบเนี้ย ให้ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่เอาจริงๆแอดฟังก็ไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่ได้ย้ายอะนะคะ มันจะแก้ดวงชะตาแบบมันต้องรวยขนาดไหน เอารวยจนแบบว่าอยู่ต่างประเทศข้ามปีเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะต้องไปอยู่ในที่ที่ไม่มีพี่มีน้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม มองหาญาติวงพงศาบดามีไม่เจอเลย ไม่มียืนหยัดอยู่คนเดียวอะไรประมาณอย่างเงี้ยแหละค่ะ เขาก็เลยเอาตรงเนี้ย นักโหราศาสตร์ใหญ่ก็เลยเอาตรงเนี้ยไปเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดวงชะตา แต่สำหรับแอดเนี่ย สุภวินาศอริวินาศเนี่ยมันฉับพลัน มันกระทันหัน มันต้องถูกคนอื่นทำให้ไป นะคะ แบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยแหละ อันนี้มันถึงจะเข้าล็อก นะคะ สำคัญที่สุดนะ คุณฟังแอดดีๆนะ พฤหัสตำแหน่งเนี่ย มันมีความฉลาดอยู่นะคะ ฉลาดที่จะพาไปในทางเสื่อม ฉลาดที่จะพลิกแพลงหรือใช้เล่ห์เหลี่ยมนะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำ ระวังการใช้ความรู้ความสามารถที่ผิดนะคะ แล้วมันจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยสร้างกรรมใหม่ให้วุ่นวายต่อเนื่องมันไม่รู้จบนะคะ แล้วบางครั้งการทำอะไรต่างๆอย่างเนี้ย แล้วมันมีคนเอาจริงเอาจังทำให้คุณถูกย้ายทำให้คุณเกิดความยุ่งยากในตำแหน่งหน้าที่การงานมันก็มีนะคะ ดังนั้นนะทำอะไรให้มันอยู่ในลักษณะของการคงเส้นคงวา ในทิศทางที่ถูกต้องทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี อ่ะ อีกอย่างหนึ่งระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้ใหญ่ที่เคารพ มันมีโอกาสพลัดพรากจากเป็นจากตายอย่างที่แอดบอกบางทีบำนาญบางทีบำเกษียณบางทีโยกย้าย บางทีเจ็บไข้ได้ป่วย บางทีต้องไปร่วมงานสีดำของท่าน รวมถึงดูแลคุณพ่อคุณแม่นะ ในช่วงระยะเวลานี้เนาะ อ่า แล้วก็แน่นอนในเรื่องของการลงทุนจนถึงวันที่สองตุลาไม่เห็นด้วยเลย อย่าไปลงทุนอะไรมากนะคะ คุณยังไม่อยู่ในสภาพคล่องที่จะลงทุนอะไร ระวังความเสียหายที่แบบว่าวาดฝันขึ้นมา โอ้ยฉันจะ อ่า ขยายแฟรนไชส์ ฉันจะเปิดร้านนั่นนี่ ฉันจะนู่นนี่มันจะเก็งกำไรมากไป เพราะแอดบอกว่าอะไร คุณไม่มีใครช่วย คุณเหนื่อยคนเดียวนะคะ กรกฎต้องรอนะ ต้องรอจนพฤหัสเนี่ยกุมลักนะ ช่วงระยะเวลานี้เพื่อนก็ไม่ซื่อสัตย์ ลูกน้องก็พึ่งไม่ได้ คนใกล้ชิดก็ไม่พูดเรื่องจริงกับคุณ เจ้าชะตาเลยตกสถานะที่แบบเหมือนแอดบอกอะ ฮึกเหิม เข้มแข็ง ดูแลตัวเอง มั่นใจ รอบคอบ ทบทวนโครงการ แล้วพาตัวเองผ่าน ห้า เดือนนี้ไปให้ได้ เพราะเหมือนแอดบอกไง นักโหราศาสตร์ใหญ่เขาให้ไปอยู่ต่างประเทศจะได้ไม่มีคนพึ่งพิง เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปต่างประเทศเรายังอยู่บ้านน่ะ จำเอาไว้ว่ามีญาติมันก็ไม่เหมือนไม่มีหรอก คนใกล้ชิดก็นู่นนี่นั่น โอ้โห ปวดพูดจนปวดหัวประสาทจะแตกนะ เพราะฉะนั้นผลประโยชน์อะไรได้มาในระยะเวลานี้เป็นไง มีรอยรั่ว ทำงานถูกๆอยู่ดีๆก็มีคนใส่ร้ายว่าคุณทำงานผิดพลาดนะคะ บางทีต้องเหน็ดเหนื่อยคอยแก้ปัญหาของคนอื่น คนที่เราเคารพจริงๆ รักใคร่จริงๆ ทำให้เราน้ำตาตกได้นะคะ พูดอีกอย่างทำอีกอย่างหนึ่ง คนที่เราคาดว่าจะเป็นแบบนี้ก็ไปเป็นแบบนั้นนะคะ เพื่อนฝูงทำให้ทุกข์ใจ หรือหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ เขาถึงบอกให้ไปอยู่ต่างประเทศไง <laughs> นะคะ ข้อกำหนดของกรกฎใน ห้า เดือนนี้ ยืนหยัดด้วยตัวเอง อย่างทรนงองอาจเป็นโดมผู้จองหองเลย อย่าคิดพึ่งใคร แล้วคุณจะโดดเด่นขึ้นมาด้วยด้วยพลังของตัวเองเนี่ย ด้วยอุจาวิลาสที่ไม่พึ่งใครนี่แหละ เพราะมันวอร์มอ่ะ มันเตรียมตัวที่จะรุ่งเรืองอ่ะ แต่ฉันยังต้องอยู่เบื้องหลังอยู่อ่ะ จำได้ไหม เพราะฉะนั้นฝึกสิ เรียนรู้ พฤหัสเข้าเรือนวินาศเนี่ย เขาเรียกว่าเรียนรู้ วอร์ม รอออกตัว หาความรู้ให้มากขึ้น ทบทวน อย่าให้มีจุดบอด เพื่อเตรียมตัวสตาร์ทในจุดเรือนตนุลักษ์ที่เป็นมหาอุดของคุณในเวลาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งกรกฎเคยสังเกตไหม คุณจะเริ่มอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เกิดเรื่องของชื่อเสียงหลังดาวย้าย ทีนี้ในคลิปเนี้ยมันมันบอกว่าดวงดาวกำลังนำพาเราเข้าสู่เกณฑ์พินทุบาททุกๆยากๆอ่ะ มันก็คือการรับวิบากอ่ะ เพราะฉะนั้นที่แอดเตือนมาตั้งแต่ต้นจนจบนึกออกไหมคะ นิ่งไม่ออกนอกหน้า ไม่กระตือรือร้น ไม่โลภ ไม่คิดทำการใหญ่เกินตัวนะ แม้จะบอกว่ามันทำได้นะแอดเนี่ย พ่อกับแม่อยู่เบื้องหลังนะ ผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังจะผลักดันเชื่อแอด ในห้าเดือนนี้เขาไม่สามารถผลักดันคุณไปตลอดรอดฝั่งได้ ยิ่งถ้าคุณมีดาวใกล้เคียงดาวรวมนะ อืม ถ้าสมมุติคุณมีพฤหัสในพื้นดวงเกิดโคตรดีเลย คุณจะเสียหายแค่ครึ่งเดียวที่แอดบอก เห็นไหม มันก็ยังเสียหายอยู่เพราะพฤหัสจรเป็นพินทุบาท และถ้าคุณมีพฤหัสเป็นกาลีจร แล้วมันตกวินาศ อ่ะ อันเนี้ยมีสิทธิ์ลุ้นนะ กาลีตกวินาศเนี่ยมีโอกาสทำงานเบื้องหลังได้รุ่งเรืองเฟื่องฟูได้มีอำนาจวาสนาชะตาหรู ส่วนพฤหัสเป็นสีต้องไปโด่งไปดังที่ต่างประเทศละ เพราะนั้นช่วงนี้เป็นไง อยู่เงียบทำงานเบื้องหลัง ทำงานที่บ้าน ทำงานคนเดียว ทำงานต่างประเทศออนไลน์นามแฝงไม่เปิดตัวไม่เปิดหน้า และจำเอาไว้พฤหัสเป็นคุณวิเศษ คุณวิเศษคือคุณธรรมศีลธรรมเรื่องถูกต้อง อยู่ในเรือนวินาศแสดงว่าอะไร คุณธรรมศีลธรรมเรื่องถูกต้องมันอยู่ในเรือนวินาศ เราต้องฝืนใจอ่ะ เพราะเรือนตอนอยู่ในเรือนวินาศเรารู้สึกมันยากเหลือเกินอ่ะ เราต้องฝืนใจอ่ะ ในการทำอะไรบางอย่างมันโอ้โหแอด มันถึงมีคนบ่นไง ทำดีมันยากจังเลย สามีชาวบ้านก็อ่อยเหลือเกิน มาเปย์เหลือเกิน นู่นนี่เหลือเกิน มาทำให้หนูรักเหลือเกินเนี่ย มันยากไหมล่ะในการจะตัดใจ ไม่ยากถ้าตัดตั้งแต่แรก ก็ฉันรู้นี่พฤหัสฉันอยู่ในเรือนวินาศ แกกำลังมายั่วเย้าให้ฉันทำชั่ว ตัดไปเลย แสดงว่าไม่ใช่มิตรที่ดีแน่ๆ ถ้ามันมายั่วยวนให้เราทำอะไรชั่วๆนะคะ ที่สำคัญ อย่าละโมบโลภมาก เห็นไหมว่าการเปลี่ยนแบบก่อสร้าง การเปลี่ยนเหล็กไปเอาเหล็กเก่าไปเอาเหล็กลดต้นทุนเป็นไง ใครจะไปคิดว่าประเทศไทยอ่ะ จะเกิดแผ่นดินไหว เห็นไหม อะไรที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นแล้วพาไปสู่การอับจนหนทาง วินาศคือคุกตารางละ วินาศคือหนีละ ไอ้บริษัทนั้นหนีไปไหน หนีไปต่างประเทศแล้วยุบบริษัทหายไปเลย ถามว่ามันจะรอดไหม เพราะว่ามันมีชื่อในการทำตรงนั้นตรงนี้ โอ้โห ทั่วประเทศเลย เห็นไหมว่าประเทศไทยมีพระสยามเทวาธิราช ไม่งั้นในเรื่องนี้มันจะแตกออกมาได้ยังไง เอาละ เพราะฉะนั้น เก็บตัวทบทวนโครงการ วางแผนป้องกัน ทำให้รอบคอบ งัดเรื่องเก่าขึ้นมาตรวจสอบนะคะ ก่อนที่จะเดินหน้าลุยหลังสองตุลาที่พฤหัสเข้ากลุ่มลักษณ์เป็นกมุตเกณฑ์และมหาอุด เข้มแข็ง เปลี่ยนแปลงจากยุคที่ต้องเก็บตัวไปสู่ความรุ่งเรืองแบบยิงพลุเลยนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎฝ่าฟันพินทุบาท ฝ่าฟันวิบากกรรม ก้มหน้ารับอย่างศิษย์มีครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะพาชีวิตเราไปรุ่งเรืองหลังสองตุลาคมกันนะคะ แอดเป็นกำลังใจให้มากๆ ขอบพระคุณทุกการ support ทุกการแชร์คลิปทุกการสมัครสมาชิก และการส่ง Super Thanks พบกันใหม่ในคลิปเจาะลึกดาวพฤหัสกระทบพื้นดวงเกิดอีกครั้งหนึ่งในภาคสองนะ อย่าลืมกดติดตามและเข้ามาฟังกัน และอย่าลืมแชร์ไปหากัลยาณมิตรให้เขาได้ตั้งหลักตั้งรับ เกิดเขาเป็นกรกฎเหมือนกัน โอ้ทำไมชีวิตช่วงนี้มันเหนื่อยยาก เขาจะได้รับได้ ร่วมกันสร้างบุพกรรมกรรมดีร่วมกับแอดนะคะ ขอบพระคุณมากๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ